ย่านเด้
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่า
เข้าไปนะ
ตอนอยู่กับเด็กๆ พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
เด็กดำ เด็กมินล้านเหลื่อม
สบายดีเด้
สบายดีลูกหล่า แทน แทน สบายดีป้าลุง
แทงมันบ่
แล้วก็เด็กน้องสาวหล่า
สบายดีพี่น้อง
จับแล้ว อย่ามาใส่ข่อยเลย
เออ เอาจัก อ้าว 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 อ้าว
สบายดีป้าลุงแทน
คือซะ
อยู่กับน้องแทนพี่น้อง น้องแทน
เฮ้ย
น้องแทนร้อย น้องแทน 1000000 วิว บ่ได้ธรรมดาเด้อน้องแทนนี่ คนเบิ่งคลิปเพิ่น 1,000,000 วิวพุ้นน่ะ เพิ่นก็เลยยิง
ล้านหัวซื่อๆ บ่ได้เงิน บ่แทน
1,000,000 วิว แต่ว่าบ่เว้านำเฮาเลย
อิหยังกินตีนนี่ บ่ห้ามกินตีน ฮะ หมดบ่
แบ่งแค่เจ้ายิง
พี่ได้มันแล่นมาผู้เดียว มันหอดน้องพี่
เออ มาผู้เดียว
เอิ้นเลย เอิ้นเลยโจมมาใส่หนทาง เป็นจังแล่นมาเลย คือเอาไป
ตอนนั้นป้าแล้วว่ามาเล่นนำมัน มาเล่นนำน้อง น้องขึ้นมาเอง เกิบก็บ่ใส่เลยบ่
อ้วนเลยเนาะ มื้อนั้นคือว่าผมพอ
เออ จะหาบ้องไปถิ่ม
กูละมันย่างมาผู้เดียวจังหวะมึง ใช้ทอนเด้
อยากโดนสักแกงว่ะ
ใช้ทอนเด้
กินข้าวกับหยังแทน
ทอนอยู่ไส
แทนกินข้าวกับหยัง
ทอนอยู่ไส ทอน กบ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  โอ้ ชิ้นมันยีคิ้วใส่ก้อย
โอ้ มัน
กบกบ เป็นลื่น อ้อแงนะ มาเล่นเร็ว
ดังกะ โอ้ ดังโค้งเด้อ
ดังยีคิ้ว
เดี๋ยวนี้เอื้อยก็อยากเล่นนำแหละได้เดี๋ยวนี้
มันเล่นนำได้เด้
มันใหญ่เลยเด้
พักอยู่
ก็เลยอยากเล่นนำ
แทนแทน โอ้ย <laughs> ดีตอบ
พ่อไปใส่แทน
บอกแพทย์เด้
แพทย์ไปใส่
เสียงเลยเด้
เว้ายังบ่เป็น
มันไปใส่
ให้น้องถือโลด ให้น้องถือโลด
ให้น้องใส่นี่
เอามาใส่พี่
โอ้ มัน
โอ้ โอ้
มาพี่ มาพี่
บ่ให้ใส่เกิบเลยย่างเมือแล้วบัดนี้
มา มันแดด
เมืออีหลี ปล่อยให้เมือโลด ปาโต
มา
คันอยากไปแล้วบ่ได้ชนเนาะ
ตามมา มา
เฉพาะมันยังมาเองได้ เอามาให้ยังมันอยากเมือก็ให้มันเมือโลดแหล้ว
มันจะไปตากแดดทันที อ่ะ ไปเล่น โอ้ย ลูกอีทอนพี่บ้าเอ้ย
อยากไปแล้วก็ไปเองพี่น้องเอ๋ย
นึกว่ามันจังแล่นมาฮอดพี่หั้นแล้ว
เอาประตูขึ้นติ เอาประตูขึ้นตี นั่นมันจริง โอ้ย เนี่ย
มามามันแดดนะ
คันมันอยากเมือละปล่อยให้มันเมือโลดเด้
โอนอีดูดำ ดำโอนมาอีดู
อย่าเฮ็ดนะ หลุดมือ
เออ
หลานหลุดมือเด้อฮะ บัก น้องแทนได้เอิ้นน้องดำนี่ลุง บ่ได้ธรรมดาเด้พี่น้อง
หยิกคิ้วดูดำ หยิกคิ้วดู
โป่งๆ หลานสิเจ็บ
หยิกคิ้วดู แต่ว่าเอารถมาให้มันเล่น
คันมีแนวเล่นนะมันจั่งสิอยู่เนาะ
เดี๋ยวขอสิขึ้นไปเอาก่อนเด้
เล่นบ่รถเอ้ยมิน
เออ
โดย
ขี่อยู่รถ ขี่อยู่รถ
เล่นบ่รถ
ไปเอารถไป
ไปเมือเอากับเอ้ยมินไป
เอ้ย ไปในใดควายงัวเท่านั้น
ชวนเอ้ยมินมาไป
เมือดาวพ้น เมือเครื่องเล่นนำมาให้มาเล่น เอาไปทวงเรา ฮะ มันเป็นแค่ไปหมดแล้ว ไปเอาขอยานะนี่ อย่ายังอุ้ยบ้า
ไปเมื่อนะเอ้ยมิน นี่
โอ้ย ไปเห็นแล้ว
ไปจังเลยเหยียบแก้ว
สิเหลือ
ไปลูก จูงเอาแขนน้องเลย
อย่าพาน้องขี่ต้ม
อ่ะ ลงขี้ต้มนี่บ่สิเลย เลย อยู่เอาลงขี้ต้มดู
ว่ายัวแล้วมันฉี่เบิ่งอยู่มันสิลง
ดำไป ไปนำเขานะดำ
ไปหยังเด้ สิเป็นหยัง
อีเอี้ยงสิไล่มันจะตี
เอี้ยงเอี้ยงบอกแทนมันบ่ได้ย่านอีเอี้ยง
เออ
แม่นน้องมึงหันย่าน
บ่ย่านโอ้ย
เอ้า
ทิ่มมาบักแทน
หลานน้องสิเหยียบหอยซะละเนาะ เอื้อยบ่เอาน้องก็ได้ เอื้อยบัดย่านอีเอี้ยง น้องแทนมันบ่ย่านดอก ย่านแต่เอี้ยงย่านมัน
หาบ่นะ
พอปานกันนะ อันสามคนนี่ น้องดำก็บ่ได้ลื่นน้องลื่นหลานพอปานใด
หน่วยหนึ่งเด้อในตู้เย็น
ตอนนี้พากันไปเอารถถีบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าพากันมาเนาะ
รถน้อยบ่แม่นรถถีบ
รถน้อย เออ รถอันรถเล่นนะ ของเล่น เออ ของเล่น
เจ้าผัวขี่บ่รถ
มาเจอกล่อง กล่อง กล่องเลย
ย่านเป็นหยัง
ห้องเกิบนางอีร้อยนะ ไปนางขึ้นห้องนะ
โมดำ จะเป็นโมติไอ้ดำ อ๋อ จะตบหัว หัวใครวะ จะตบหัวใครวะ
โอ้ย กระติก
แม่นอีหยัง
ไอ้ดำ ไอ้ดำจะตรวจคนเลย หานับตัว
เบิ่งเขาตรวจเบิ่งดู
ลูกก็มาหาแนวมากินดีกว่าอื่น
เจเอิญเนาะ
เขาคิดว่า
เขาคิดว่ามันแล่นลาดเฮาเออติ้งเพราะเราแล่นลงน้องเจ้า
อันนี้นะ
เจเอิญก็ไปหาแนวมากินแหน่เจเอิญก็ได้
ไปบอกมันมามันอยากมาของฝรั่ง
บ่สมชื่อเจ๊ดอกบ่ต้องใส่ให้ดอก
เอาตัวไปเอิญเลย
เห็นอีเอิญ
เปิดอยู่บ่
บ่แล้ว
บ่ก็รอเปิด
เออ
เปิดรถน้องข่อยยังเหลือ 5 นาทีข่อยก็เลยต้องถ่าย
เป็นเห็นเอื้อยเพิ่นแล้วนะบ่ บ่
สบายดีพี่น้อง
พี่
เจ๊ดำพาหลานชายขึ้นมาเล่นนำน้องสละ
ลงพี่
สบายดีป่าลุง
ยะ
เหยียบเลยตะปูนะหูกองป่องอยู่เนาะ
เด้นะ
นอนหัวหำมาแค่
โอ้
เต็ม
กะยามันสิเป็นหยังเด้เนาะพี่น้องเด้นะในตีนน่ะ
โอ้มาถ่ายคลิปมาทำ
พี่น้อง
อันบ่มีน้ำโคกสองคันน่ะ
โอ้นางงามเพิ่นเอ้ย
เอาดิตาลูกไปลูก ไปไว้
บ่เป็นตาแพงเลย
สบายดีป้าลุงแต่แม่ลอย
ลูกก็บอกส่งมากินเลยชุก
ยังโหฟันยัง
มีแต่รถไถนารถเลี้ยง
เอ้ย บักห่านี่หากะถิ่มลงได้นี่
มันอึดหยังเต็มต้นอยู่
มันบ่แซ่บอยู่เทิง
อยู่ห่มแม่คูณพี่น้องเอ้ย ลมเย็นไว้ๆ
มินเอากระสอบลงไปให้ประดามเด้อ คุยลงไปแก่ดอก เดี๋ยวเมื่อย ไม่ได้มีต้นอูดกัน
โอ้
เฮ็ดจังใดมัน
หาเว้าแต่
แบบนี้ต้องตัด
หามันแต่โตดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้
ข้อยสิไปตัดได้มื้อแลงนะ
โพดเลยน้องสละ
เออ
แลงอะ ข้อยสิตัดได้มื้อแลงนะ
เออ ไปเอาโลด
บ่ เขาไปได้ของเจ้า เขาย่านมันตาย ข้อยสิถ่าเอาบ้านน้องแต้
เอาของไผบัด
ของบ่เสี่ยว
กิน มันจะยังสิบ่กิน เออ
ตัดเอาจักสอบหนึ่งสองสอบนี่นะ
โอ้ย สอบหนึ่งก็พอ ตัดเทื่อละสอบ
กินเป็นอยู่ลูก
คันมันเน่าเลยมันสิบ่กินได้งก มันงัวอิ่มตลอด
มันว่าล่ะกินบ่เป็นเด้อ
มันนะพอง
อยู่น้ำหวานเด้อ
เลอะเลอะ
เฮาพี่วันนะว่า
เจอเจ้า
ว่าวแต่ละตำเฮาเท่านั้นเนาะ
พากันไปไสมาแต่พุ่นน่ะ
มาแต่ชีวิไล
สักยาบ่
บ่
บอกก็รอไปสักยา นึกว่าไอ้ฤทธิ์ไปสักยา
ลูกน้องเจ้านะบ่ได้อาบน้ำนะ ลูกน้องเจ้านะ
<laughs> น้ำบ่ต้องอาบ เปลืองน้ำน้องดำ
ใส่แม่แม่ ถ่ายก็
ยัง 11 โมง
บ่าย 2 กว่าเลย ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
2 โมงแล้วเว้ย
ข้าวลงท้องมื้อนี้ประมาณ 20 เม็ด
ชูกินข้าวยังชู
เฮาได้อยู่ประมาณ 50 เม็ด
หนึ่งกบอีกแล้ว โอ้ย
อีกินหยังซะ โอ้ย
โอ้ย
บ่กินแล้วลาบซี้น ช่วงนี้ลาบซี้นนี่ก็เทกแล้วบ่กิน บ่ใกล้แล้วเนาะป้า
โอ้ย
ย่านเจ้า
กินสุก
ยัง
สุกก็บ่กล้านะ
อะไร
แล้วเฮาสิให้เฮาย่างมาบ่
กินเบิดไวแท้
เออ เฮ้ย ขี่ออกไปเปลี่ยนเอาแน่ อยู่ในสามแยกนี่
กินเลย
เออ กำลังออกไป
ได้บ่
บ่มีเงินใช้พี่น้องเอ้ย สิเอารถไปขาย
คือมันแตกนี่
มา
แล้วนั่ง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปเอารถ ย่านควาย ย่านควาย มันบ่มีงัวควายหยังวะ
อะไรซิมปี
โอ้ ตันหัว
เขาอยากไปมันไป <laughs> แล่นหันคือหยังนี่พวกนี้ เออ แล่นหันแล้ว
หันในปากกระตูนะ
นั่งเล่นนั่นแหละ ก็เพิ่นสิอยากเมือ ไปนั่งเล่น
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
ย้ายมาเล่นที่รถ